สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจสยามโฟนทุกคนครับผม ตามที่ได้บอกไปนะครับว่าจะมีไลฟ์ Hand on Huawei p10 อย่างที่สัญญากันไว้นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าคลิปล่าช้าไปนิดนึง เวลาที่นี่กับที่ประเทศไทยค่อนข้างจะห่างกัน โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านะครับ ก็คือกล่องของ Huawei p10 เดี๋ยวเราจะมาแกะดูแล้วก็ไลฟ์กันสดๆเลยว่ามีอะไรบ้างในตัวเครื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่อง Huawei p10 ที่เราได้มานะครับ เป็นสีดำ สีดำก็จะมีชื่อเรียกนะครับว่าเป็น Graphite Black อ่า มาดู มาดูรอบเครื่องกันก่อนดีกว่าเนาะว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวขอเปิดแป๊บนึงนะครับเอาเปิดอยู่แล้ว โอเค อ่าแป๊บนึงนะครับมาเริ่มจากตัวหน้าจอเลยแล้วกันนะครับ หน้าจอของ Huawei p10 จะเป็นหน้าจอขนาดกว้าง ห้าจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ความละเอียด Full เอช ดี แล้วก็ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass ห้า เป็นแบบขอบโค้ง สองจุดห้า ดี นะครับ สวยเนาะสวยเลยแหละ ทีนี้เรามาเริ่มกันตรงที่ส่วนบนหน้าจอนะครับ จะมีช่อง ช่องลำโพงสนทนานะครับ ถัดมาจะเป็นช่องเซ็นเซอร์ต่างๆ แล้วก็กล้องหน้านะครับ กล้องหน้านี่ของ Huawei p10 นี่เป็นกล้องของ Leica ด้วยนะครับ เป็นกล้องความละเอียด แปด ล้านพิกเซล แล้วก็รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ทีนี้ มาดู ข้างล่างของหน้าจอนะครับ ก็จะมี ส่วนควบคุมการใช้งานนะครับ เป็นแบบสัมผัสอยู่ในจอเลย แล้วก็ นี่ครับ อันนี้จริงๆจะเรียกว่าปุ่ม Home ก็ไม่เชิงนะครับ เพราะว่าเป็น เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือแบบทัชก็คือแตะแตะแล้วไม่ต้องไม่ต้องกดน้ำหนักลงไป มันก็ใช้งานได้เลย เดี๋ยวยกตัวอย่างเช่น ปลดล็อกลายนิ้วมือเข้ามาในเครื่องก็คือแตะปุ๊บก็เข้ามาเลย เร็วมากนะครับ ทำให้ดูที ปุ๊บ โอ้โห ไวอะไรเฟอร์ขนาดนี้ แล้วก็ตอนได้เครื่องมานะครับ เขาจะติดฟิล์มมาให้เลย ก็สะดวกดี ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่ม อ่า ทีนี้มาดู ส่วนบน ด้านบนบ้างนะครับ ด้านบนจะเป็น ไมโครโฟนตัดเสียงรบกวน ส่วนด้านล่างก็ มีช่องเสียบหูฟังนะครับ สามจุดห้า มิลลิเมตร แล้วก็ รูไมโครโฟนสนทนา แล้วก็พอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วก็เป็น ลำโพงเครื่องอยู่ด้านขวานะครับ สวยเนาะ บอกเลยว่าชอบสีดำที่สุดแหละ ทีนี้ ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายมีช่อง ช่องเสียบ ไมโคร เอส ดี card กับช่องใส่ซิมครับ เป็นช่องเดียวกัน แล้วก็ซิมที่ใช้เนี่ยใช้ได้ทั้งสองซิม แต่ว่าต้องเอาซิมสองเนี่ยมาสลับใช้กับ ไมโคร เอส ดี card มันเป็นแบบไฮบริดซิมสล็อต ทีนี้ด้านขวานะครับ นี่เลยดูตรงนี้ ปุ่ม Home จะมีสีแดงขอบสีแดงด้วยนะครับ แล้วก็ ตรงพื้นผิวจะเป็นลายๆ เวลากดอ่ะ มันจะรู้สึกว่าเออเนี่ย มันไม่เหมือนกับปุ่ม ปุ่ม Volume Control แล้วก็ดูดูแล้วกดแล้วมัน มันน่าจะทนกว่าปุ่มแบบ Volume Control ที่มันไม่ค่อยไม่ไม่ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีลวดลายอ่ะ อ่า โอเค ได้ข่าวว่า ปุ่มโฮมของ p10 ทุกสีนะครับ จะมี สีแดงเหมือนกัน ตัวเครื่องทุกสีเนี่ยจะมีปุ่มโฮมสีแดงอย่างเงี้ยเหมือนกัน เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ เนี่ยครับ มันจะมีลาย มันจะมี pattern อยู่เป็นลายๆ อ่ะฮะ มาดูข้างหลังกันดีกว่า หลายคนรอดูด้านหลัง ตัวที่ที่ได้มา hand on เนี่ยครับ เป็น graphite black สังเกตว่าผิวของด้านหลังเนี่ย มันจะออกออกแนว เป็นเงาเงา แต่ก็ไม่ไม่ถึงกับเงามาก ก็เป็นมีด้านด้านบ้างนะครับ กันรอยนิ้วมือได้ไหม ก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับ อ่า ทีนี้ ตัวเลนส์กล้องด้านหลังนะครับ เป็นกล้องเลนส์คู่ Leica เป็นกล้องแบบเดียวกับที่เห็นในหัวเว่ยเมทเก้านะครับ รุ่นเดียวกันเลย อ่า ดูดูวิธีชัดๆนะครับ ดีไซน์ของเขาเนี่ย กล้องมันจะ เรียบไปกับตัวเครื่องเลยเนี่ย เห็นไหมครับ ไม่มีอะไรนูนขึ้นมาเลย เอามือลูบไปแล้ว อ๋อ จะรู้ว่ามัน มันมี แค่รู้ว่ามันมี เลนส์อยู่ แต่ไม่รู้ว่ามัน มันนูนขึ้นมา อ่าฮะ ตัวแฟลชก็เป็นแฟลชคู่ duotone นะครับ มีสองสี ทีนี้ก็เหมือน เหมือนกับรุ่นเลนส์กล้องเลนส์คู่นะครับ ก็คือจะมีเลนส์หนึ่งเป็นเลนส์ monochrome แล้วก็ อ่า อันนี้เป็น monochrome ขาวดำนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น เซนเซอร์สี อ่า อาร์ จี บี ส่วนของความละเอียดเนี่ย เซนเซอร์ขาวดำจะมีความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนเซนเซอร์สีจะมีความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล แล้วก็รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง แล้วก็ข้างในเนี่ยยังมีระบบกันสั่น โอ ไอ เอส ติดตั้งมาให้ใช้งานด้วย อ่า มีกันสั่นอยู่ในตัว นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็น โลโก้ Leica เห็นชัดๆนะครับ นะฮะ ตรงนี้ก็มีโลโก้หัวเว่ยนะครับ ให้ดูมุมใกล้ๆ แสงมันไม่ค่อยชัด อ่าฮะ โอเค น่าจะเห็นกันครบทุกด้านแล้วนะครับ ดูเป็นไงครับ สวยไหมครับ ไปดูข้างในมั่งเนาะ มันปลดล็อกเร็วมากเลยนะครับ ก็คือ เนี่ย แตะนิดเดียวปุ๊บมาเลย อ่าฮะ เร็วดี อืม อันนี้ยังไม่ได้ใส่ซิมนะครับ ขออภัยด้วย หาซิมไม่ได้เลยแถวนี้ อ่า มาดูตรง การตั้งค่านิดหนึ่งนะครับ ว่า มีอะไรยังไง ตัวนี้จะเป็น Android เจ็ดจุดศูนย์ Nougat นะครับ แล้วก็ครอบทับด้วย Emotion ยู ไอ เวอร์ชันล่าสุด ห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ชิปเซ็ตที่ใช้นี่ Kirin เก้าหกศูนย์ ของ Huawei นะครับ แรม สี่ จิกะไบต์ พื้นที่เก็บข้อมูลรุ่นนี้จะเป็น หกสิบสี่ จิกะไบต์ นะครับ แต่ว่า เหลือใช้งานประมาณ สี่สิบเก้า จิกะไบต์ นะฮะ ราคานี่ ราคานี่ผมแอบถาม ทางหัวเว่ยประเทศไทยแล้วเขายังบอกให้ รออดใจรอนิดนึงนะครับ ไม่นานเกินรอเรื่องราคานี่ น่าจะได้ทราบกัน แต่ว่าตอนนี้ต้องลุ้นไปก่อนว่า ราคาเปิดตัวที่ไทยนี่จะเท่าไหร่กัน ส่วนไทม์ไลน์ในการวางจำหน่ายนี่ เขายังไม่ยืนยันนะครับว่าเป็นเวลาเป็นช่วงไหนที่แน่นอน แต่ว่าน่าจะไม่เกิน ครึ่งปีของปีนี้ ครึ่งปีแรกของปีนี้นะครับ น่าจะออกมาวางขายกันแล้ว ไปดู รูปที่แอบถ่าย เอ้ยไม่ใช่ครับ อันนี้คือรูปที่ถ่ายด้วยเครื่อง Huawei p10 นะครับ ก็พอได้เครื่องมาก็ไปลองเทสดู นี่ครับ ดูมุมนี้แล้วกัน อันนี้เป็นภาพสี ตอนที่เปิดเครื่องมาใหม่ๆนี่จะ ความละเอียดกล้องยังไม่สูงสุดนะครับ อย่าลืมปรับให้มันสูงสุดด้วย ผมก็เพิ่งเพิ่งมาปรับใน รู้สึกจะรูปที่สองรูปที่สามนั่นแหละ ไอ อาร์ Blaster นี่ไม่ไม่เห็นนะครับ โอ ไอ เอส กันสั่นนะครับ แต่ถ่ายวิดีโอนี่ยังไม่ได้ทดสอบว่าเออกันสั่นถ่ายวิดีโอด้วยหรือเปล่า อันนี้เป็นโหมดขาวดำนะครับ โอ้โหรายละเอียดเต็มเลย สวยไหมครับ ขนาดถ่ายรูปไม่ค่อยเก่งนะครับเนี่ย <laughs> อ่า ดูใกล้ๆดีกว่าเนาะ อ่า ภาพขาวดำเขาก็ยังดู ดูสมจริงแล้วก็มีมิติแล้วก็มีความเขาเรียกว่า มีความเป็นไลกาบอกบอกไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> เอ่อกันน้ำไหมหัวเว่ย p10 ไม่ไม่กันน้ำนะครับ รุ่นที่กันน้ำจะเป็น เอ่อ p10 plus นะครับ อ่าอันนี้เป็นโหมดสีถ่ายภาพสี แสงก็ดีด้วยตอนที่ไปถ่ายนี่เป็นเวลาประมาณห้าโมงครึ่งตอนเย็นของที่นี่นะครับ ผมผมก็ยังชอบเอ่อ โหมดสีขาวโหมดขาวดำมากกว่านะครับให้ความรู้สึกแบบเออ มันไม่เหมือนใครดี จอเป็นจอ ห้าจุดหนึ่ง นิ้ว Full เอช ดี นะครับ ขอบจอนี่จะ เรียกว่าเกือบไร้ขอบแล้วแหละนิดเดียว เอ้ยขอขออภัยครับซูมผิดที่ <laughs> นี่ครับโอ้สเปคกล้องเหมือนกันไหม p10 กับ p10 plus ไม่เหมือนนะครับ มันจะมีความแตกต่างอยู่ตรงที่ เอ่ออยู่หลายส่วนเหมือนกันตรงตรง ตรงเลน เลนกล้องหลังของ p10 plus ก็จะไม่เหมือนกับ p10 นะครับ รูรับแสงจะกว้างกว่า p10 จริงๆต้องบอกก่อนว่า มีอะไรน่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องกล้องเยอะมากนะครับ แต่ว่าไม่สามารถ เอามาแฮนด์ออนให้ดูได้ตอนนี้เพราะว่าเวลาค่อนข้างมีจำกัดนะครับ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยจะมี ไลฟ์พาไปเที่ยวงาน Mobile World Congress สองพันสิบเจ็ด ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ นี่ครับโอ้ ปัดไปทางซ้ายเอาเดี๋ยวนะครับ ไปดูไปดู รูปแบบ นี่โห อันนี้เป็นมุมสูงถ่ายลงมานะครับสวยดี เทียบกับเมทเก้าเมทเก้ายังพอถูถูไทยไทยไปได้ไหมครับ จริงๆเขาว่าเออผมว่า เออเขาเขาแบ่ง แบ่งผู้ใช้ชัดเจนมากนะครับแต่ คือทั้งตระกูล P Series แล้วก็ตระกูล Mate Series เนี่ย เอาจริงๆอ่ะคือสเปคของตระกูล Mate อ่ะถ้าถ้าในในในช่วงปีเดียวกันอ่ะตระกูล Mate จะสเปคสูงกว่าอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องของหน้าจอเรื่องของอะไรเนี่ย P ตระกูล P ก็จะเล็กกว่า จะเหมาะกับคนที่เน้นเน้นแบบเอ่อพกพา พกพาเอาง่ายเข้าไว้ แล้วก็อยากได้ฟังก์ชันแล้วก็ฟีเจอร์ของรุ่นท็อป นะครับ ด้านข้างซ้ายปุ่มสีแดงๆ คือปุ่ม Home ใช่ครับข้างขวานะครับ ปุ่มสีแดงๆคือปุ่ม Home ครับถูก ปุ่ม Power ครับขอโทษไม่ใช่ปุ่ม Home ปุ่ม Power ปุ่ม Power เปิดปิดหน้าจอครับ อ่ามันมี texture เป็นลายนิดนึงนะครับลองสังเกตดีๆแล้วบอกก่อนนะครับว่า ทุกสีของ p10 เนี่ยจะมีปุ่ม Home เป็นอย่างเงี้ยคือมีขอบสีแดง ทุกสีนะครับ ย้ำ ตั้งสีดำเนี่ยมันเข้ากับอ่าขอบสีแดงนะผมว่า มันดูแบบเออสีของผู้ชายอะไรเงี้ย สแกนนิ้วมืออยู่ตรงนี้นะครับสแกนนิ้วมือไม่ต้องกดนะครับแค่แตะเข้าไปก็สแกนได้เลยนะครับอย่างนี้ แตะปุ๊บมาเลย เร็วมากนะครับปุ๊บ อ่า อืมครับผม ดูอะไรดีไปดูไปดูกล้องกันดีกว่าเนาะยังไม่ไม่ได้ให้ดูหน้า ยู ไอ กล้องกันเลย อ่าเดี๋ยวนะครับ โชว์การใช้งานปุ่ม Home แบบใหม่ แบบสไลด์ซ้ายขวา อ๋อ เดี๋ยวสักครู่นะครับ คือไอ้เจ้าปุ่ม Home เนี่ย มันจะมีคำถามว่าเออแล้วแล้วจะเหลือเหลือพื้นที่ด้านข้างไว้ทำไมตรงนี้นะครับ มันสามารถเข้าไปตั้งค่าได้ เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับ ตั้งค่าแล้วก็ เนี่ยครับ ปุ่มควบคุมทิศทาง คือไอ้ปุ่มควบคุมทิศทางที่อยู่ตรงเนี้ย เราสามารถไปแก้ ไม่ใช้ก็ได้ คือเอาออกไปเลยนะ แล้วก็ไปใช้ปุ่มเขาเรียกว่าด้านล่างอ่ะ มันก็คือปุ่มควบคุมอันนี้ เนี่ย แล้วมันสามารถเอาไปใช้งานอย่างอื่นได้นอกจากกดกดแตะเฉยๆ คือมันสามารถเลื่อนเลื่อนไปทางซ้าย เลื่อนไปทางขวา เลื่อนขึ้นข้างบน เพื่อเรียกฟังก์ชันต่างๆ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ อย่างเช่น พอเปิดอันนี้แล้วปุ๊บ แตะ เลื่อนไปทางซ้ายปุ๊บ อ่า เนี่ยครับ เลื่อนนี้ เลื่อนอย่างนี้คือมาเปิดหน้า Recent App ดูแอปที่ใช้งานล่าสุดไป แล้วก็เลื่อนขึ้นข้างบนยังไงนะ ผมก็ยังไม่ค่อยลองใช้คล่องเท่าไหร่ เดี๋ยวไว้รอติดตามใน เอ่อ รีวิวฉบับเต็มดีกว่านะครับ <laughs> อ่าฮะ ไปดูไปดูเรื่อง ยู ไอ กล้องนิดนึงดีกว่านะครับ อ่า ยู ไอ กล้องเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เอาหลบไปก่อน ก็คือปัดทางซ้ายเพื่อเลือกโหมดการใช้งานนะครับ ภาพสีภาพขาวดำ ภาพกลางคืน เอช ดี อาร์ นะครับ ปัดไปอีกทีก็กลับไปหน้าเดิม ปัดไปทางขวาก็คือเลือกเซตค่าปรับความละเอียดภาพนะครับ อะไรพวกนี้ อ่าฮะ กลับไปยังไงกด อ่า โอเค แล้วก็มี มี เอาเรียกว่า เอ่อ professional mode อะครับ ก็คือปรับค่าต่างๆของกล้องได้เนี่ย ปรับ ไอ เอส โอ อี วี Auto Focus อะไรประมาณนี้คร่าวๆนะครับ แล้วก็มี มี มีโหมดถ่ายภาพบุคคลด้วย โอ้ย แต่ว่าเรื่องของฟังก์ชันกล้องนี้เดี๋ยวไว้ยก ยกไปคุยกันอีกทีในเรื่องในตอนรีวิวฉบับเต็มดีกว่า เพราะว่าถ้าจะยาวจะยาวเกินไปละ <laughs> ขอดูรูปกล้องหน้า เออกล้องหน้ายังไม่ค่อยได้ถ่ายเลยครับ เพราะว่า เวลามันค่อนข้างกระชั้นกระชั้นชิดมาก นะครับ โอเค เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะต้องไปเตรียมตัวไปงาน พาไปเที่ยว Mobile World Congress นะครับ จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวติดตามกัน เพราะผมก็เพิ่งจะเคยเข้าไปครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามนะครับ ตอนนี้ที่สเปนเพิ่งจะ ตีห้ากว่าๆนะครับ ขออนุญาตไปนอนอีกสักครู่ ไว้เจอกันอีกทีประมาณน่าจะประมาณช่วงสี่โมงเย็นของประเทศไทยนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม